สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ สายคาสิโนสดสายบาคาร่าออนไลน์สายบาคาร่ามือถือทุกๆท่านนะครับ อ้าววันนี้ก็พบกับผมเซียนเหมาเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็แปลกหน่อยนะครับ มาเป็นรูปภาพก่อนเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคนะครับ การแทงบาคาร่าแบบสลับนะครับ การแทงบาคาร่าสลับเป็นยังไงนะครับอ่าผมต้องบอกก่อนนะครับ เทคนิคนี้นะครับใช้ได้ใช้ได้เฉพาะบางห้องนะครับ ห้องที่เป็นเขาไพ่แบบหนึ่งตัดหนึ่งหรือว่าสองตัดสองหรือว่าสองตัดหนึ่งเท่านั้นนะครับอ่าเทคนิคนี้จะใช้ได้แค่เฉพาะห้องพวกนี้เท่านั้นอ่ามาชมกันนะครับว่าใช้กันยังไงนะครับ ว่าใช้กันยังไง โอเคครับ ตรงนี้จะเป็นเขาไพ่บาคาร่าหลักนะครับ ทุกคนดูที่เมาส์ของผมนะครับ ที่เมาส์ของผมตรงนี้จะเป็นเขาไพ่บาคาร่าหลักนะครับ ผมอ่าวิธีการแทงแทงยังไงนะครับ โอเค นะครับ ในส่วน สมมุตินะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ ผมยกตัวอย่างตามในภาพนะครับ เช่นนะครับ ในส่วนของตาแรกนี้ออกเป็น banker นะครับ ในส่วนของตาแรกนี้ออกเป็น banker นะครับ ผม ตาต่อไปเนี่ย ให้เราแทงไปที่ player เห็นไหมครับ ดูที่เมาส์ผมนะครับ ให้เราแทงไปที่ player นะครับ ถ้าเป็นรูปแบบหนึ่งตัดหนึ่งหรือสองตัดหนึ่งนะครับ ให้เล่นทันทีนะครับ ผมอ่ะถ้าเราแทงไปที่ player ปุ๊บอ่ะต่อสมมติตานี้เราได้ใช่ไหมครับ ตานี้ก็ชนะมาหนึ่งตานะครับ ผมบวกหนึ่งไปนะครับ ผมชนะมาหนึ่งตา โอเค มาดูตาตาต่อไปกันครับ ตาที่สองอ่ะตาที่สองเราก็แทงสลับนะครับ จากเราแทง player เราก็ไปแทงสีแดงนะครับ banker นั่นเองนะครับ ผมก็แทงไปที่ banker ต่อนะครับ ผม โอเค แทงไปที่ banker ปุ๊บ อ่ะจากเขาไพ่ก็ออก banker นะครับ อ่ะ เป็นตัวอย่างนะครับเขาไพ่ตัวอย่างก็ออก banker ใช่ไหมครับอ่ะตานี้เราก็ชนะไปก็บวกสองนะครับ ผมตาที่สามนะครับ ทุกคนดูตาที่สามนะครับ ตาที่สามจากแทง banker เราก็ต้องแทง player ใช่ไหมครับ ถูกไหมครับอ่ะก็แทงไปที่ player นะครับ แทงไปที่ player มันก็จะออกตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ นะครับ แต่บังเอิญว่านะครับบังเอิญว่ามันไม่ออก player แต่มันออก banker นะครับ ผม ก็มันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ banker สองแบบนี้นะครับ ตานี้เราก็จะเสียนะครับ อ่าตานี้เราก็จะเสียไป อ่าจำไว้นะครับ ตานี้เราเสียไปนะครับ เรา บวกสองนะครับลบหนึ่งนะครับ บวกสองลบหนึ่งนะครับ ตานี้เสียปุ๊บ ตาต่อไปนะครับ เราก็แทงไปที่ player ต่อนะครับ ให้มันออกไปที่ player ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งแทงสลับไปนะครับ เพราะว่าเราแทง player ปุ๊บแล้วมันยังไม่ออกนะครับ เราก็แทง player ต่อไปนะครับ ลงเบิ้ลนะครับ อย่างที่ผมเขียนไว้ให้นะครับ การลงเบิ้ลต่อสองครั้งนะครับ ผมก็แทง player ไปแล้วก็ทบเงินไปด้วยนะครับ เช่นนะครับ เช่น สมมุติเราแทงไปห้าสิบนะครับอ่าแล้วเราแพ้ใช่ไหมครับ แทงไปห้าสิบแล้วเราแพ้ แล้วเราก็เบิ้ลลงไปอีกที เราก็แทงจากห้าสิบเป็นหนึ่งร้อยนะครับ ผมอ่าตอนนี้ก็ออก player มา เราก็ชนะนะครับ ก็จะเป็นบวกสามลบหนึ่งนะครับ บวกสามตา ชนะสามตาแพ้หนึ่งตานะครับ โอเคมาดูต่อ นะครับมาดูต่อเราก็แทงไปที่ player ต่อเอ้ยขออภัยครับแทงไปที่ banker ต่อนะครับอ่าเราก็แทงไปที่ banker ต่อเพราะว่า player ออกไปแล้วนะครับแทงไปที่ banker ปุ๊บพอ banker ออกปุ๊บเนี่ยอ่ะตานี้เราชนะนะครับตานี้เราชนะนะครับอ่าเราชนะสี่ตาแล้วนะครับแพ้หนึ่งตาชนะสี่ตาแพ้หนึ่งปาหนึ่งตานะครับผมอ่ะตาต่อไปเราก็จะแทงไปที่สีน้ำเงินนะครับหรือว่า player นะครับเราจะแทงไปที่ player นะครับ แต่ว่ามันบังเอิญไม่ออก player อีกหนึ่งครั้งนะครับมันดันไปออก banker อีกแล้วนะครับเป็นเขาไพ่สองตัดหนึ่งหรือว่าสองตัดสองนะครับก็ออก banker ไปตานี้เราก็แพ้ไปนะครับอ่าตานี้เราก็แพ้ไปนะครับทุกคนมีกระดาษก็เอามาจดได้นะครับว่าชนะไปกี่ตาแล้วแพ้ไปกี่ตานะครับตอนนี้เราแพ้ไปใช่ไหมครับตาต่อไปเหมือนเดิมนะครับเราก็ลงเบิ้ลนะครับลงเบิ้ลไปที่ player เหมือนเดิมแล้วก็ทบเงินเข้าไปด้วยนะครับทบเงินเข้าไปด้วยในการลง player ลงเบิ้ลครั้งนี้นะครับอ่ะ รูปแบบเขาไพ่ที่มันจะเป็นสองตัดหนึ่งหรือสองตัดสองเนี่ยมันก็จะกลับมาออก player แน่นอนนะครับอย่างแน่นอนนะครับผม อ่ะโอเคตอนนี้เราก็ชนะไปนะครับผมส่วนส่วนนะครับในตาต่อไปนะครับในตาต่อไปเราก็แทง banker นะครับแทง banker ปุ๊บ แต่มันบังเอิญออก player อีกแล้วนะครับมันเป็นรูปแบบสองตัดสองนะครับผมยกตัวอย่างนะครับมันดันออก player ตานี้เราก็เสียไปนะครับตานี้เราก็เสียไป นะครับผมอ่ะแล้วเราก็แทงเบิ้ลไปที่ banker อีกทีนะครับแทงเบิ้ลไปที่ banker อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ทบเงินเข้าไปนะครับผมอ่าแทงไปที่ banker อีกทีนะครับผมเราก็จะชนะนะครับถ้าเป็นรูปแบบเขาไพ่สองตัดสองหรือสองตัดหนึ่งนะครับอ่าโอเคเรามานับกันดูนะครับว่าเราชนะกี่ตา นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เราชนะถึงหกตานะครับแพ้แค่สามตาและเราวางทบเงินนะครับยังไงก็ได้กำไรนะครับเล่นแค่นี้พอครับเล่นได้แค่นี้แล้วถอนทันทีนะครับไม่ควรนั่งนานนะครับในการเล่นบาคาร่านะครับเทคนิคของผมคือได้แล้วถอนนะครับได้น้อยดีกว่าเสียนะครับผมอ่ะจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูนะครับไปชมกันเลยครับ อ่าโอเคนะครับผมหลังจากที่ดูการอธิบายของผมไปแล้วผมหวังว่าทุกๆคนจะเข้าใจนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูนะครับเซียนเหมาจะมาเล่นให้ดูนะครับ อ่ะตามเทคนิคที่ผมบอกไปนะครับแบบนี้นะครับน้ำเงินมาห้องแบบนี้นะครับค่อนข้างจะเล่นง่ายนะครับจะเป็นรูปแบบหนึ่งตัดหนึ่งหรือว่าสองตัดสองนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมก็จะแทงไปที่ banker ทันทีนะครับในส่วนของเทคนิคนี้นะครับผมบอกไว้ก่อนผมจะไม่ดูเขาไพ่บาคาร่ารองนะครับผมจะไม่ดูเขาไพ่บาคาร่ารองนะครับอ่าใครที่สนใจเทคนิคเขาไพ่บาคาร่ารองเดี๋ยวผมจะลงคลิปวิดีโอให้ดูนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับในวันพรุ่งนี้ก็รอติดตามชมกันได้นะครับ อ่ะ นะครับผมก็เอามาหกร้อยนะครับจะได้ไปเท่าไหร่นะครับโอ้โหของเขาเจ็ดแต้มมาสงสัยตาแรกน่าจะโดนอ่าสวยดีครับจั่วมาเก้าหลังนะครับอ่าจั่วมาเก้าหลังก็ได้ไปนะครับในส่วนของตานี้ก็ชนะไป นะครับผมผมจะมาเล่นในโต๊ะ เอส เอ Gaming นะครับผมในส่วนตัวของผมผมชอบเล่น เอส เอ Gaming มากกว่านะครับผมแล้วก็เว็บที่ผมเล่นนี่คือ ได้ค่าคอมมิชชั่น ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับได้ค่าคอมมิชชั่นด้วยนะครับทุกการแทงผมก็เลยชอบตรงนี้นะครับผม ก็ใครสนใจมาเล่นด้วยกันก็ทักมาสอบถามได้นะครับหรือว่าสนใจเทคนิคนะครับผมก็เอาเทคนิคของผมไปเล่นได้นะครับคุณจะเล่นเว็บไหนๆก็ได้เหมือนกันนะครับเทคนิคของผมนะครับโต๊ะไหนเว็บไหนเล่นได้หมดนะครับไม่จำเป็นต้องเล่นเว็บเดียวกัน นะครับโอเคตามที่ผมอธิบายไปนะครับอ่ะถ้าออก banker แบบนี้ใช่ไหมครับถ้าออก banker แบบนี้ผมก็จะแทงไปที่ player นะครับผมจะเล่นแค่หนึ่งร้อยนะครับในเทคนิคนี้ผมจะเล่นแค่หนึ่งร้อยนะครับเทคนิคนี้เล่นเยอะไม่ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีทบนะครับเทคนิคนี้ถ้าเล่นเยอะจะไม่มีทบเอานะครับอ่ะก็เล่นทีละน้อยๆอ้าวโอเคของเราเก้าแต้มอย่างนี้ปลอดภัยแล้วครับอ้าวของเขาศูนย์แต้มนะครับเห็นไหมครับตอนนี้ก็ชนะไปนะครับก็เป็นหนึ่งต่อหนึ่งก็ค่อนข้างง่ายนะครับผมอ่าตอนนี้ก็ชนะไปนะครับ โอเคนะครับ ใครที่สนใจเทคนิคของผมนะครับที่ผมบอกไปนะครับมันก็จะมีรายละเอียดลึกลงไปอีกนะครับในเทคนิคต่างๆนะครับอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับที่ผมเอามาสอนในคลิปวิดีโอนี้นะครับใครสนใจก็ทักมาพูดคุยกันได้นะครับผมก็ไม่รู้เท่ากับเสี่ยงนะครับผมก็ทักมาสอบถามพูดคุยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ไว้ให้นะครับ แล้วก็ใครที่ใช้สูตรบาคาร่านะครับบอกเลยว่าไม่มีจริงนะครับสูตรบาคาร่านะครับล้วนหลอกลวงทุกๆท่านนะครับ อ้าวโอเคเดี๋ยวผมจะมาพูดต่อในเรื่องของสูตรแล้วกันอ้าวโอเคตอนนี้ผมจัดไปที่ banker นะครับหนึ่งร้อยนะครับตามเทคนิคที่ผมบอกเลยนะครับการแทงสลับนะครับ อ่าถ้าเป็นเขาไพ่ปิงปองนะครับก็จะเข้า เข้าง่ายมากนะครับเข้าแทบทุกตาเลยนะครับถ้าเป็นเขาไพ่ปิงปองหรือว่าสองตัดสอง หนึ่งตัดหนึ่งก็เล่นได้นะครับสองตัดสอง หนึ่งตัดหนึ่งก็เล่นได้เหมือนกัน นะครับโอเคก็จัดไปของเขาห้าแต้มครับของเราสองแต้มอ้าวโอเคของเราตอนนี้ของเราศูนย์แต้มของเราเสียไปนะครับตอนนี้ของเราเสียนะครับตอนนี้ของเราแพ้ไปนะครับอ่าเสียไปหนึ่งร้อย นะครับผม อ่าถ้าแพ้หนึ่งร้อยแบบนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปให้ทำการทบเงินนะครับให้ทำการทบเงินไปผมก็จะลงย้ำไปที่ banker เหมือนเดิม นะครับผมจะลงย้ำไปที่ banker เหมือนเดิมเลยนะครับผมไม่ลง player ต่อนะครับผมจะอ่านแต่เขาไพ่บาคาร่าหลัก อาใส่ชนดีหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับไม่ไม่ใส่ดีกว่าก็ค่อนข้างเสี่ยงอ่ะผมผมจะตามเทคนิคแล้วกันแต่ถ้าใจจริงผมก็อยากเล่นชนด้วยนะครับถ้าผมเล่นจริงๆนะอ่ะแต่วันนี้ผมมาตามเทคนิคให้ดูนะครับผมอ่าโอเคก็ข้ามกันไปในส่วนเรื่องของการเสมอการทายเกมนะครับ โอเคนะครับผมก็จัดไปที่ banker ต่อนะครับเรียกว่าการลงเบิ้ลนั่นเองนะครับจะชนะหรือเปล่านะครับอ่าโอเคของเราแปดแต้มนะครับตอนนี้ก็ชนะไปนะครับเห็นไหมครับระวังทบไปเราก็ได้กลับมานะครับที่เราเสียไปเราก็ได้กลับมานะครับผมอ่าโอเคนะครับถ้าเป็น banker แบบนี้อย่างที่ผมสอนไปผมก็จะจัดไปที่ player ทันทีนะครับรอบนี้ผมจัดไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเพราะว่าอะไรผมจัดไปหนึ่งร้อยห้าสิบเพราะว่าผมได้กำไรมาแล้วนะครับถ้าผมเล่นแล้วผมได้กำไรผมจะค่อยๆ เดินเงินนะครับเดินเงินทบขึ้นไปทีละนิด นะครับเดินเงินทบขึ้นไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับ ไม่ใช่ว่าเดินไปหมดนะครับ เทคนิคนี้นะครับ ต้องทบทีละหน่อยนะครับ ให้เรามีทบในตาต่อๆไปนะครับสามถึงสี่ตานะครับสองสามสี่ตานะครับ ว่ากันไปนะครับ แต่อย่างต่ำก็ต้องสามตานะครับ เทคนิคนี้นะครับ กันไว้กันพลาดไว้นะครับ เพราะว่าเทคนิคก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าของเราหกแต้มนะครับ ตานี้ นะครับ อ่าเขายังไงของเขาแต้มเดียว อืมจั่วมาสามแต้มโอเคตานี้เราก็ชนะไปนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ตานี้ผมก็ชนะไปนะครับ การแทงสลับสีนะครับ ผมอ่าพูดถึงต่อเรื่องการใช้สูตรบาคาร่านะครับ คุณสังเกตไหมครับอ่าตอนนี้ผมก็ลงไปแดงต่อนะครับ การแทงสลับนะครับ ก็ เล่นง่ายๆนะครับ การใช้สูตรบาคาร่านะครับ มันใช้ไม่ได้ผลนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปทุกคลิปวิดีโอนะครับ คุณสังเกตไหมครับ หลายๆคนนะครับ ที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ที่คุณเล่น Facebook กันทุกวันนะครับ แล้วคุณเห็นสูตรโกงบาคาร่านะครับ ขึ้นมาหน้า Facebook ของคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของคนไหนนะครับ ของเซียนดังๆเซียนไหนๆนะครับ ที่เป็นสูตรบาคาร่านะครับ ชนะห้าตาติดตา ชนะห้าตาติด ชนะเจ็ดตาติดนะครับ เป็นหน้าม้านะครับ เป็นหน้าม้าล้วนๆนะครับ เขาทำคลิปวิดีโอมาหลอกพวกคุณทั้งนั้นนะครับ กว่าเขาจะได้ขนาดนี้เขาทำมาไม่รู้กี่คลิปวิดีโอนะครับผม นะครับ อ่าโอเค ตอนนี้เราก็ชนะไปนะครับแปดแต้มนะครับ อยู่กับความจริงดีกว่าครับ คุณคิดในแง่ความจริงนะครับ ถ้าสูตรบาคาร่ามีจริงนะครับ ป่านนี้ก็กระจุยกระจายรวยกันไปหมดแล้วนะครับ รวยกันไปหมดทั้งประเทศแล้วนะครับ เป็นไปไม่ได้นะครับ ผมที่จะมีอยู่จริงนะครับ ผม โอเคนะครับ ก็มาดูกันต่อนะครับ อยู่กับความจริงกับเซียนเหมานะครับ ผมมีแต่เทคนิคให้นะครับ ผมไม่มีสูตรบาคาร่านะครับ ก็ถ้ามีเทคนิคติดตัวไปนะครับ ก็ใช้ได้ทุกเว็บนะครับ ใช้ได้ทุกโต๊ะนะครับ คาสิโนนะครับ ผมไม่จำเป็นต้องพึ่งสูตรโกงบาคาร่าใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตอนนี้ผมก็แทงสลับไปนะครับ ออก banker ผมก็แทงไปที่ player นะครับ เห็นไหมครับ ผมเล่นแบบทุนน้อยๆนะครับ ผมไม่ต้องวางเยอะนะครับ เล่นแค่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ก็เล่นประมาณนี้นะครับ จะเล่นสองร้อยก็ต่อเมื่อวางทบเข้าไปนะครับ วางทบเข้าไปเมื่อเราแพ้นะครับ ผม อ่ะเปิดมาโอ้โหไพ่คู่นะครับ แจ็คสองใบ อ่ะศูนย์แต้มของเราเดี๋ยวรอจั่วอีกใบนะครับอ่าดึงมาเจ็ดหลังสวยนะครับ โอ้โห สัตว์เลยจั่วสี่มาอยู่นะครับ นึกว่าจะไม่จั่ว โดนไปนะตอนนี้ก็โดนไป นะครับ ผมตอนนี้ก็โดนไปหนึ่งร้อยนะครับ ผมก็ อย่างที่ผมบอกอ่าสังเกตจากกราฟนะครับ มันจะเป็นสองตัดสองหรือว่าสองตัดหนึ่งนะครับ หรือว่า จะมีติดต่อกันสามตาก็ต้นห้องกับกลางห้องแค่สองครั้งนะครับ แดงกับน้ำเงินเนาะอ่ะตอนนี้ผมก็จัดไปที่ player ต่อเลยนะครับ ผมก็ลง เบิ้ลไปนะครับ ลงเบิ้ลไปที่ player นะครับ แล้วก็ทบเงินเข้าไปนะครับ ทบเงินเข้าไปจากหนึ่งร้อยก็เป็นสองร้อยนะครับ ผมเล่นไม่ยากนะครับ เทคนิคนี้ก็ลองเอาไปใช้กันดูได้นะครับ ใช้กันฟรีๆนะครับ ผมสอนเทคนิคกันฟรีๆไม่เคยคิดเงินค่าเทคนิคนะครับ ไม่เคยคิดเงิน นะครับ ผมใครสนใจก็เข้ามาสอบถามผมได้นะครับ เข้ามาสอบถามผมได้ไม่ต้องอายนะครับ ไม่รู้เท่ากับเสี่ยงนะครับ ไม่รู้เท่ากับเสี่ยงแน่นอนอ่าของเราแปดแต้มนะครับ ตอนนี้ก็ชนะไปนะครับ ผมก็จะเล่นให้ดูประมาณนี้นะครับ ผมก็จะเล่นให้ดูประมาณนี้นะครับ ก็เล่นบาคาร่าอย่าอย่านั่งนานนะครับ นั่งนานก็เสียแน่นอนนะครับ ผมก็ได้กำไรแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถอนเงินแล้วนะครับ ใครสนใจก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับ ก็ วันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ